ดีค่ะ
ครั บ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องภาวะตัวเหลืองในเด็กทารกเด็กแรกเกิดเนาะ
อืม ใช่ก็คือเป็นเขาเกิด
ใช่
นะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันจากประสบการณ์จริงๆเลยนะคะ
อืม
ที่เกิดขึ้นกับน้องชอนนั่นเองเนาะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้
อืมใช่ ใช่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะมาเริ่มคลิปกันเลยเนาะ คืออ่ะที่เราจะมาเล่าเนี่ยคือเป็นประสบการณ์จริงเลยเนาะที่เราเจอภาวะ
อืม
ตัวเหลือง
อืมดิซัน
หรือจะเรียกว่าดีซ่านก็ได้นะบ้านเราอะ
อืม อืม
ภาวะตัวเหลืองเนี่ยสามารถเกิด
ขึ้นได้กับเด็กได้เกิด
กับ เด็ก อ่าเด็ก
ทุกวัยทุกคน
นะสามารถเกิดได้เป็นโอกาสเกิดได้กับทุกคนนั่นเองเนาะ
อืม อืม
ก็คืออ่าภาวะตัวเหลืองเนี่ยจะแสดงให้เห็น
อืม
ชัดเจนเลยตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยเนาะตั้งแต่
อืม
สองสามวันแรกที่คลอดออกมาเลยเนาะ
อืม
ซึ่งภาวะตัวเหลืองอ่ะจะเห็นได้ตามผิวหนังเนาะ
อืม
เยื่อบุตาขาวนะคะ ตาขาวของเด็กนั่นเอง แล้วก็สามารถเห็นได้ที่เล็บเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเหลืองเลยอ่ะ
อ่า เออแต่สามารถเห็นได้คือตรงตามากกว่าเนาะจะออกเหลืองๆหน่อย
ใช่ตาจะชัดเจนมาก คือที่เรารู้ได้ว่าอ่าน้องชอนมีภาวะอ่าภาวะตัวเหลืองเนาะ
ๆอืม
เพราะว่าก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลอ่ะ จะมีหมอจากหลายๆแผนกมาตรวจเลยเนาะ
ใช่
มีตรวจหัวใจ
อืม
ตรวจการได้ยินนู่นนี่นั่นนะคะ
ตรวจกระดงกระดูกตรวจหมดเลยทั้งร่างกายเนาะว่าเป็นอะไรไหมพิการพิการหรือสมองสมอง
ใช่ ใช่ก่อนออกจากโรงพยาบาลจะมีการตรวจแล้วก็คือเขาตรวจน้องนะคะคือ
อืม ตรวจเลือดตรวจอะไรหมดเลย
เขาจะใช้เครื่องยิงที่ผิวหนังอ่ะ เออเขายิงไปว่าน้องอ่ะมีอ่า
อืม
มีภาวะตัวเหลืองนะ แล้วเขาก็ขอน้องอ่ะไปตรวจเลือดนะคะ ไปตรวจเลือดดูนะคะว่าอ่าน้องมีสารสารชนิดหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ที่ชื่อว่าบิลิรูบินนะ ใช่ บิลิรูบินนั่นแหละว่ามีสารตัวนั้นมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันเป็นสารที่ทำให้อ่า
อืม
มันอยู่ในกระแสเลือดที่ทำให้เขาตัวเหลืองนั่นเองนะคะ หมอก็เอาไปตรวจเลือด แล้วก็รอผลเลือดประมาณสองชั่วโมงนะคะ
อืม
หมอก็กลับมาบอกว่า
อืม
ค่าน้องอ่ะยังอยู่ประมาณปานกลางอยู่ยังไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นน้องก็ไม่ต้องเข้ารักษาอะไรเนาะ
อืม อืม อืม
ก็เลยให้กลับมาบ้าน
กลับมาบ้านเสร็จ
พร้อมให้วิธีแนะนำว่าให้ลูกอ่ะกินนมเยอะๆเพื่อที่จะ
อืม ใช่
ขับสารนั้นออกทางปัสสาวะกับอุจจาระ
คือกลับมาบ้านกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บ รู้สึกว่าไม่เริ่มดีขึ้นแล้ว ใช่ไหมหมอก็เลยโทรทางหมอหมอมาตรวจที่บ้านใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีพยาบาลมาตรวจ
เออ มาตรวจ
ติดตามอาการที่บ้าน
อ่าติดตามอาการครั้งนี้เสร็จผ่านมาสักสองวันได้เนาะหมอบอกว่า
อืม
ไม่ได้แล้ว ต้องไปอบ
ใช่ วันแรกอะวันแรกที่หมอมาตรวจก็คืออ่า
อ่า อืม
ค่าน้องยังยังยังอยู่ปกติ ก็คือก็ยังไม่ไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่
อืม อืม
แต่หมอก็แนะนำให้ไปตรวจเลือด
อืม
หมอก็ไปโรงพยาบาลกับลูกไปตรวจเลือดพอตรวจเลือดเสร็จหมอว่ายังไม่สูงก็ให้กลับมาบ้าน
อืม อืม อืม
ส่วนวันที่สองหมอก็มาตรวจที่บ้านอีกมาชั่งน้ำหนักลูกนะคะ
อืม
สรุปน้ำหนักเขาลงนะลงจากจากจากกับน้ำหนักแรกเกิดอะน้ำหนักเขาลดลงแล้วก็เขายังเขาตัวเหลืองมากเลยวันนั้นอะเริ่มวันที่สองอะเริ่มตัวเหลืองมากแล้ว
อืม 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 เหลือง
แล้วก็หมอก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมไปตรวจเลือด
อืม มันแบบเหลืองไม่มากนะอืม
แล้วหมอก็ให้ไปตรวจเลือดนะคะพอพอผลเลือดออกมาคือค่าค่าของน้องอะค่าค่าบิลิรูบินอะ
อืม
มันสูงนะคะสูงขึ้นจาก
อืม
วันแรกวันที่สองอะสูงขึ้นหมอก็เลยให้
อืม
admit เลยให้น้องไปเข้ารับรักษาก็คือ
อืม
การ ส่องไฟใช่เขาเรียกว่าการส่องไฟหรือว่า phototherapy เนาะที่นี่เขาจะเรียกว่า phototherapy
อืม อืม ก็ อืม อืม ก็ก็ในอย่างในรูปนี่แหละที่ที่เราขึ้นเลยเนาะเพราะว่าการอบตัวเนี่ยน่าสงสารมากเลยเนาะ นี่นี่นี่คือไม่ได้ไปนะแต่แต่ส่งวิดีโอคุยกันเนาะ
ใช
คือน่าสง่สารนะเห็นเขาร้องอะแบบโอ้โหเนาะ
เนาะเขาหมอเขาก็ส่งไปที่แผนกนี้แล้วก็มันก็จะเป็นห้องเล็กๆเนาะก็จะในห้องก็จะมีที่ไอ้ตู้อบตู้ส่องไฟลูกแล้วก็จะมีอ่าที่นอนของแม่เป็นห้องเล็กๆนะแล้วก็ก่อนอ่าก่อนที่จะทำการเอ่อเข้าส่องไฟอ่ะหมออธิบายว่า
เออ อืม อืม
น้องต้องเข้าส่องไฟสิบสองชั่วโมงเนาะสิบสองชั่วโมงระหว่างสิบสองชั่วโมงนั้นก็จะให้น้องออกมา
อืม อืม ทุกสามชั่วโมง
ทุกสามชั่วโมงเพื่อให้น้องกินเอ่อให้ให้นมลูกนะคะ
เพื่อให้นม อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เขา dehydrate นะคะคือขาดน้ำนั่นเอง
อืม
ซึ่งนั่นแหละ หมอก็
อืม
ถอดเสื้อผ้านะคะเหลือแต่แพมเพิร์สไว้ตัวเดียวเนาะแล้วก็
อืม อืม
ปิดตาด้วยปิดตาเด็กกันแสงนะเพราะมันจะเป็นแสงเหลืองๆขาวๆแล้วก็จะมีแสงสีเขียวสีฟ้าอยู่ตรง
อืม เราจะสลับกันนะ
ใช่ พอเขา <laughs> พอเขาเอ่อพอหมอเอาน้องเข้าไปในตู้ส่องไฟ
นอนอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เขาร้องอ่ะเขาร้องไห้น่าสงสารมาก
ร้องจนแบบ อืม น่าสงสารจริงถ้าคนมีลูกแล้วจะเข้าใจเนาะ
<laughs> ใช่ปออยู่ไม่ติดเลยนะเดี๋ยวยืนเฝ้าลูกตลอดทั้งข้าง
เออ นอนไม่หลับอ่ะเออ
<laughs> ส่วนคนนี้ก็อยู่บ้านเพราะว่าช่วงโควิดเขาให้แม่ไปคนเดียวใช่
อืม ใช่ช่วงโควิด ห้ามใครเข้าเลย
ใช่ไปเยี่ยมก็ไม่ได้
ก็คือได้ไปแค่ไปรับตอนเอาเขาออกมาแค่นั้น
อืมไปรับได้ช่วงขากลับเท่านั้นนะ
อืมทางโรงพยาบาลเขาจะกั้นเลยนะเขาจะล็อกประตูเป็นล็อกล็อกล็อกห้ามใครเข้าคนนอกเลย
ก็น้องเขาก็ส่องไฟอยู่สิบสองชั่วโมงเนาะพอส่องไฟสิบสองชั่วโมงเสร็จอ่ะเขาก็จะปิดเครื่องปิดอะไรแต่น้องก็ยังอยู่ในตู้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้มีการส่องไฟต่อแล้ว
อืม อืม
รออีกสิบสองชั่วโมงหลังจากส่องไฟเสร็จสิบสองชั่วโมงก็รออีกสิบสองชั่วโมงเพื่อที่จะตรวจเลือด
อืม อืม
ดูค่า สารบิลิรูบินว่ามันลดลงไหมหรือมันขึ้นไหมนะคะ
อืม อืม
พอตรวจเลือดเสร็จนะคะหมอเขาก็
อืม
มาบอกว่าค่าของน้องอ่ะ
อืม
จากที่มันสูงนะตอนนี้อยู่ในระดับปานกลางแล้วนะคะไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำก็อยู่ในระดับปานกลางซึ่งสามารถกลับบ้านได้นะ
อืม อืม
หมอหลังจากวันนั้นหมอก็ให้กลับบ้านแล้วก็เหมือนเดิมแนะนำวิธีเดิมก็คือให้น้อง
อืม
กินนม
กินนมให้เยอะที่สุด
นี่ ใช่เพราะว่า
เพื่อให้ได้ถ่ายออกมา
ใช่แล้วหลังจากที่ส่องไฟหมอก็จะบอกว่าน้องของสารพวกนั้นออกมานะทางปัสสาวะทางอุจจาระของเขาซึ่งกลับมาบ้านเขาก็หลั่งสารพวกนั้นออกมาจริงๆ
อืม ใช่ อืม ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินสิบวันเนาะหรือสิบห้าวันยี่สิบวันได้มั้ง
ใช่ ใช่แล้วก็
ก็ดีขึ้นเลยเด็กพวกนี้ดีขึ้นเลย
เราก็ให้นมปกติด้วยน้องเขาก็ปัสสาวะ
อืม
มาถ่ายออกมาเยี่ยวออกมาปกตินะ
อืม ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ
อืม หมอก็จะมีให้จดด้วยนะว่าเขาถ่ายออกมากี่โมงอะไรเงี้ย
อืม เราจะต้องทำ delete ไว้ใน
เราจะทำ list ไว้ใช่เราจะทำ
เออ
list การการ
อืม
การฉี่อะไรเงี้ยว่าเออวันหนึ่งเขาฉี่ยังไง
อืม ใช่
อึกี่รอบอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำ
อืม
list ไว้นะ ซึ่งนั่นแหละนะคะ
ใช่
น้องเขาก็
อืม
หลังจากไปส่องไฟมาไปส่องไปทำการส่องไฟนะแล้วก็
อืม อืม
สองสามวันแรกเขาก็จะเห็นเขาตัวเหลืองอยู่ก็คือยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนว่าหายไปเลยเนาะ
อืม
แต่มันก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะเป็นใช้เวลาแค่อาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์กว่าๆก็คือ
ใช่
เห็นได้ชัดเลยว่าน้องหายตัวเหลืองแล้ว
อืม
นะจากที่สังเกตที่ตาโดยเฉพาะตาจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ตาเขาขาว
อืม อืม
ขาวเลยอะขาวจั๊วะเลยนะคะไม่มีไม่มีเหลืองเหมือนแต่ก่อนแล้วส่วนสีผิวเขาก็
อืม อืม
ก็ไม่ได้เหลืองเหมือนแต่ก่อนแต่เขาก็เป็นผิวเนี้ยพ่อแม่เราเป็นคือเราเป็นพ่อแม่สีผิวนะสีผิวแทนอยู่แล้วเนาะก็จะไม่ได้
อืม แทนไม่ได้ข่าวมากไม่ได้ข่าว
อ่าใช่ พอกลับไปตรวจอีกทีนะคะค่าของน้องก็ปกติแล้วน้องก็ไม่มีแบบไม่ได้สูงไม่ได้อะไรแล้วคือตอนนี้ก็
อืม อืม อืม
หายดีจากภาวะตัวเหลืองแล้วนะคะน้องตอนนี้ก็
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะจาก
แข็งแรง อืมแต่ที่
อืม
สงสารเขามากที่สุดคือตอน บอกเขาต้องจับนอนนอนไหนนอนนอนคว่ำเงี้ยแล้วก็เขาก็นอนเงี้ยร้องเออ
ใช่ แรกๆเขาจะให้นอนหงายก่อนพอผ่านไปหกชั่วโมงเขาก็จะจับความอีกท่าหนึ่งเหมือนต้องเปลี่ยนให้แสงมัน
เออ อืม คืออืม
กระทบทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอะไรเงี้ยอากาศในในตู้อบมันร้อนอะแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากจนทำ
เออ โห อบอบเลยอะแบบ ไม่ได้ร้อนมากอืม
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาออกมาแล้วเนาะหลังจากที่อบเออที่ส่องไฟเสร็จอะผิวเขาจะลอกนะสังเกตได้ชัด
อืม อืมเขาก็จะให้ครีมมานะ
ใช่ผิวเขาก็จะลอกนะเพราะว่าอากาศมันในในในการส่องไฟมันก็ร้อนแหละมันโดนแสงกระทบผิวนะคะ
ครีมสำหรับเด็ก อืม อืม อืม
นั่นแหละค่ะการที่น้องได้ไปทำได้ไปรักษาด้วยการส่องไฟนะการส่องไฟก็จะช่วยให้
อืม อืม
สารบิลิรูบินนะคะแตกตัวแล้วก็เล็กลงเป็นโมเลกุลที่เล็กลงแล้วก็สามารถขับถ่ายออกมาทาง ปัสสาวะอุจจาระได้แล้วก็จะทำให้น้องดีขึ้นในที่สุดเนาะ
อืม อืม
การรักษาเนี่ยมันมีสองวิธีด้วยกันนะแต่สำหรับเด็กนะคะเขาแนะนำให้การทำการส่องไฟนี่แหละมันจะปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบทางสมองนะเออนั่นแหละแล้วก็เป็นวิธีที่แนะนำสำหรับเด็กทารกเลยแหละ
อืม ใช่ อืม
นะคะที่นี่เขาก็แนะนำ
ที่นี่คือเขา ดูแลดีนะ
ใช่แต่ที่เมืองไทยคือตอนที่น้องมีภาวะตัวเหลืองแล้วเราก็โทรปรึกษาคนที่เมืองไทยนะแต่ญาติๆที่เมืองไทยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเด็กแรกเกิดเดี๋ยวก็หายเองให้กินน้ำเยอะๆอ่ะให้กินนมแล้วกินน้ำเยอะ
support ดี อืม อืม เออเดี๋ยวจะหายเอง คือกินนมกินกินนม กินนมแม่ มันจะหายแต่หมอที่นี่เขาไม่ให้กินน้ำเลยนะ
ๆเออใช่หมอที่นี่เขาไม่ให้กินน้ำ
ไม่รู้ว่าเป็นไรอืมเหมือนว่านมดีที่สุดเขาบอก
อาการแทรกซ้อนหมายถึงว่าอาการแทรกซ้อนที่ผลกระทบอ่ะมันก็จะมีอ่ะเด็กขาดน้ำเด็กถ่ายเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งน้องก็
อืม ไม่อันตราย
ไม่เป็นอะไรนะน้องชอนหลังจากที่ส่องไฟมาก็ไม่มี
อืม ดีขึ้นนะ
อ่าใช่ไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการแบบ
อืม อืม
ถ่ายท้องเสียหรือว่าขาดน้ำอะไรเงี้ยไม่มีเนาะเพราะว่าเราก็ให้นมทุกๆสามชั่วโมง
อืม มีแต่มีแต่อะไรวะแห้งเนาะ
อ่ามีแต่ผิวลอกผิวแห้งแต่เราก็ได้ครีมมา
ผิวแห้งนิดหน่อยไม่ได้ไหม้อืม
อืมนะคะแล้วก็หลังจากที่น้องส่องไฟมาแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อย
อืม แต่ตอนนี้ก็คือหายปิดทิ้งแล้ว
ๆจนหายดี
นี่ก็อายุอะไรเนี่ย
ตอนนี้น้องหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะคะ
หนึ่งเดือนครึ่งอืม
เนาะก็หายปกติพ่อแม่ก็
อืม
แฮปปี้เนาะก็ไม่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ มันเสี่ยงช่วงนี้มันเสี่ยงอะไรมันก็เสี่ยงหมดเลยคือช่วงนี้โควิดติดทีสี่ห้าพัน
โควิด
รอบแล้วเจ็ดแปดพันคนเนี่ย
ใช่ ตอนที่เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลก็สงสารเขานะเพราะว่าเขาเพิ่งคลอดแล้วก็มาต้องเพิ่งคลอดได้ไม่ถึงสองสามวันก็ต้องวิ่งออกเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาภาวะตัวเหลืองนี่แหละเข้าออกโรงพยาบาลอยู่สี่ห้าวันนะกว่าจะ
อืม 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 ใช่ อืมแต่
นิ่งกว่าจะได้พักจริงๆก็เป็นอาทิตย์อ่ะอืมสงสารเขาด้วยแหละ
อืม ใช่
<laughs> แต่เขาก็ทนไปกับเรานะเขาก็ไม่
อืม
ไม่ค่อยร้องไม่งอแงนะคะ
ไม่ค่อยร้องไม่ร้องเลยไม่งอแงเลยก็คือกินอิ่มก็นอนกินอิ่มก็นอน
จับขึ้นรถก็โอเค ใช่ถือว่าเลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่าย
ง่ายมาก
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอด้วยตัวเองนะคะประสบการณ์ภาวะ
ใช่ อ่า
ตัวเหลืองในเด็กทารกนั่นเองนะคะก็
ใช่
ข้อมูลอาจจะไม่แน่นไม่มากนะคะเพราะว่าเราก็ไม่
อืมแต่
ไม่ได้ทำรีเสิร์ชอะไรหรอกเราก็เอาจากประสบการณ์จริงๆเล่าแบบ
อืม อืม
ง่ายๆแบบเจอจริงๆนี่แหละ
อืม แต่จะเก็บไว้ให้เขาดูด้วยตอนโต
ใช่
หนูเคยเจออะไรตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่
คือมันเหมือนเก็บ memory ไว้ให้เขาดูด้วยตอนโต
โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ
ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยเนาะช่องอะไรคะ
ช่อง NPLifestyle
NP Lifestyle นะคะวันนี้น้องไม่ได้เข้ากล้องด้วยเพราะว่า
หลับ
หลับปุ้ยเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
หลับที่นี่ บ๊ายบาย